สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษ ลัคนาเมษด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพรวิตาพยากรณ์นะคะ ขอต้อนรับชาวราศีเมษลัคนาเมษทุกท่านนะคะ เข้าสู่เดือนกรกฎาคมนะคะ เราจะมาดูว่าพลังงานโดยรวมของชาวราศีเมษลัคนาเมษในเดือนกรกฎาคมนี้จะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะเอาละค่ะ เราจะมาเลือกไพ่พร้อมๆกันนะคะ เรามาดูกันนะคะ ในส่วนของไพ่จะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ชาวราศีเมษได้ไพ่สองถ้วยนะคะ เจ็ดเหรียญค่ะ Temperance นะคะ แปดถ้วย The Sun หนึ่งไม้เท้า อัศวินดาบนะคะ The Moon สิบไม้เท้า ควีนไม้เท้า สิบถ้วย อ่ะ สิบถ้วย The Sun เข้ามาสวยงามนะคะ สิบดาบ สิบถ้วย สิบดาบ <laughs> อ่ะ อ่ะ เรามาดูในส่วนของ ดวงดาวกันก่อนเลยนะคะ สำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ราศีเมษก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ หรือท่านใดที่ผูกดวงแล้วมีลัคนาสถิตในราศีเมษนะคะ ก็สามารถดูได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับชาวราศีเมษนะคะ ก็จะมีดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวนะคะ ตอนนี้ดาวอังคารน่ะเข้าบ้านตัวเอง ทำให้เรามีความมั่นคงขึ้นนะคะ ทำให้เรามีความรู้สึกสบายขึ้นหลังจากที่ท่องเที่ยวมาทั้ง สิบสอง ภพละ ก็เข้ามาสู่บ้านตัวเองก็เหมือนเราได้พักผ่อน มาดูซิว่าในบ้านของเรามีอะไรต้องเคลียร์ต้องแก้ไขบ้างนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่รวมกันกับดาวพระราหูแล้วก็ดาวมฤตยูด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ พระดาวราหูดาวพระราหูเนี่ยมาจากภพลาภะนะคะ ดาวมฤตยูเนี่ย เป็นดาวที่ไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง พอมาอยู่ในเรือนนี้ก็บ่งบอกว่ามันมีที่ผ่านมาเนี่ยเขาอยู่มาเจ็ดปี มันมีความแปรปรวนปั่นป่วนในชีวิตเราพอสมควรนะคะ โดยเฉพาะเราเป็นดาวอังคารอ่ะ มันเกิดอะไรอะไรขึ้นเยอะแยะมากมายเรื่องราวต่างๆในชีวิตเราตั้งแต่เจ็ดปีที่ผ่านมาบางคนย้ายที่อยู่ที่อาศัยบางคน อ่า มีความรักอยู่ดีๆก็ต้องหยุดกระทันหัน เลิกกระทันหัน จากกันได้กระทันหัน หรือการเงินอ่ะมีเงินก้อนใหญ่ก้อนโตก็มีโอกาสที่จะหมดได้ หรือมันมีโอกาสที่จะเกิดอะไรอะไรขึ้นในชีวิตเราตามดวงตาม ดวงชะตาตั้งรับนะคะ ในดวงชะตาเราด้วย แต่ว่า เราก็ผ่านมันมาได้เจ็ดปี ถึงจะบางคนก็ถึงขั้นสะบักสะบอมก็มีนะคะ เพราะว่าด้วยความเป็นดาวอังคารก็มักจะมีอะไร มีแรงฮึด มีแรงสู้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่ แต่คุณก็มีความพร้อมในตัวเองนะคะ เปลี่ยนได้ไว เปลี่ยนได้เร็ว กล้าสู้ กล้าตัดสินใจ นะคะ สำหรับคนดาวอังคารนะคะ ทีนี้พอวันที่เจ็ดนะคะ วันที่เจ็ดกรกฎาคม ดาว อ่า มฤตยูเนี่ยก็จะย้ายออกจากลัคนา <coughs> เข้าไปสู่เรือนกระดุมพระนะคะ เรือนการเงิน <coughs> ทีนี้แหละ ขอโทษค่ะ ทีนี้นะคะ <coughs> ก็จะเข้าไปปั่นป่วนในเรือนการเงินของเราอีกไหม พอเข้าไปก็เจอดาวศุกร์ ดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนการเงินอยู่นะคะ ก็ไปเจอความมั่นคง ไปเจอเจ้าของบ้านก็โอเคแหละ ถือว่าอ่ะไม่เป็นไร เขาไม่มีอิทธิพลมากมาย เพราะมาเจอปุ๊บก็เจอเจ้าของบ้านอยู่เลย ก็คืออยู่ในอำนาจของเจ้าของบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยการกระทบในเรื่องของการเงินของชาวราศีเมษในเวลานี้ก็อาจจะไม่ได้มีมากมายนะคะ เข้ามาในช่วงจังหวะดี เข้ามาในช่วงจังหวะที่ดาวการเงินเราเป็นเกษตร ไม่แน่บางทีเงินที่เราสูญเสียไปอาจจะได้กลับคืนมาตามอำนาจบุญของเราที่สะสมไว้นั่นแหละนะคะ แต่ว่าเมื่อดาวเป็นเกษตรมันไม่ค่อยเสียหายนะคะ ในช่วงเวลานี้เป็นถือว่าเป็นการเริ่มต้นการเงินที่ดี บางคนอาจจะมีธุรกิจการงานนะคะ ที่จะทำให้การเงินเรามั่นคงขึ้นนะคะ แล้วก็จะอยู่ในเรือนการเงินนี้เจ็ดปีเต็มๆนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็มาดูกันต่อไปนะคะ เจ็ดปีข้างหน้านี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ถ้ามีเวลาและโอกาสจะทำคลิปให้นะคะ สำหรับดาวมฤตยูนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะ เพราะว่าเจ็ดปีเนี่ยเขาจะ ย้ายยกย้ายราศีครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาดูว่าลายชีวิตของเราจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะคะสำหรับชาวราศีเมษอ่ะมันเป็นเรื่องของการเงินและความรักเต็มๆเลย เพราะดาวศุกร์ก็เป็นเจ้าเรือนกระดุมพระ และก็เจ้าเรือนปัตตนินะคะ พอเข้ามาเป็นเกษตรปุ๊บ ก็ทำให้ความมั่นคงในเรื่องของการเงินของเราอาจจะมากขึ้น คู่ครองเราอาจจะให้ความสนใจเรา อาจจะให้ความสำคัญเรา อาจจะดูแลเรา support เราด้วยดีนะคะ รักก็รักมาก ลุ่มหลงก็ลุ่มหลงมาก อะไรประมาณนั้นเป็นไปได้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ดาวศุกร์จะย้าย จะย้ายในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ดาว ดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่เรือนสหัชชะนะคะ นั่นแหละอาจจะทำให้เรามีโอกาสที่จะขยับขยายในเรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามานะคะ มีโอกาสที่ดีในเรื่องของคู่ค้าคู่ขายนะคะ โอกาสที่จะขยับขยายการงานแล้วทำให้เรามีรายได้เพิ่มนั่นแหละนะคะ ทีนี้ พอวันที่ดาวพุธบ้างนะคะ ดาวพุธตอนนี้สถิตอยู่ในภพสหัชชะนะคะ ดาวพุธ แล้วทีนี้เป็นเกษตราธิบดีนะคะ ในราศีเมถุนด้วยเป็นภพสหัชชะ ก็การติดต่อเจรจาสื่อสารต่างๆนะคะ มีดาวอาทิตย์ร่วมอยู่ด้วยมาจากภพปุตตะ เหมือนเป็นการเริ่มต้นที่เราจะได้ขยับขยายในเรื่องของการงานนะคะ การงานการเงินนะคะ พอดาวศุกร์เข้ามาเราอาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่ก็ได้นะคะ เราอาจจะได้ขยับขยายงานที่เราทำอยู่ มีลูกค้าเพิ่มเข้ามา หรือมียอดขายเพิ่มเข้ามาประมาณนั้นนะคะ แล้วดาวพุธก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎเป็นภพพันธุในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะคะ อ่ะเป็นสหัชชพันธุอริพันธุอ่ะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไหมที่บ้านที่อยู่ที่อาศัยหรือมีอะไรกับการเจรจาพูดคุยแก้ไขปัญหาภายในนะคะ ญาติพี่น้องหรือการตกลงสัญญาต่างๆ การเดินทางติดต่อสื่อสาร อาจจะมีช่วงเวลาที่เราจะต้องเดินทางไกลนะ ไปเจอญาติมิตรเพื่อนฝูงนะคะ หรือเจอคู่ครองก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวดาวศุกร์ตามมานะคะ เอาละต่อไปนะคะ ดาวพุธเนี่ยก็จะเดินเร็วหน่อยช่วงเวลานี้นะคะ จะย้ายอีกทีวันที่ ยี่สิบแปด สิงหา เอ้ย ยี่สิบแปด กรกฎาคมเข้าสู่ราศีสิงห์ในภพปุตตะนะคะ ก็บ่งบอกว่าบางทีอาจจะมีโอกาสได้เดินทางนะคะ บางทีเราอาจจะมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรที่แบบมาด่วนๆไปด่วนๆอะไรประมาณนั้นนะคะ เอาละค่ะ สำหรับในเดือนนี้ดาวที่จะโยกย้าย อ่ะ ดาวอาทิตย์บ้างนะคะ ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ภพปุตตะนะคะ อ่ะ เข้าสู่ภพพันธุนะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ เข้าย้ายเข้าสู่ภพ พันธุนะคะ ดาวอาทิตย์ก็โดดเด่นขึ้นนะ ในเรื่องของ ที่อยู่ที่อาศัยบางคนมีโชคมีลาภเพราะเขาเป็น ดาวเจ้าเรือนปุตตะนะคะ ลองดูว่า มีโชคจริงไหม ลองดู ลองเสี่ยงดูนะคะ ถ้าใครมีดวงเรื่องนี้ เพราะว่ามฤตยูเข้าสู่เรือนการเงินน่ะ มันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของโชคลาภได้ด้วยเหมือนกันนะคะ พระฤหัสก็อยู่วินาศ สำหรับชาวราศีเมษอ่ะ แล้วก็ดาวเกตอยู่ภพลาภะอ่ะ ใครมีความเชื่อ ในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อ่ะ ลองขอพรดูนะคะ ดาวเสาร์อยู่ในภพกัมมะ ก็เป็นอะไรที่แบบ ทุกข์ใจทีอาจจะขอพรได้โชคได้ลาภสำเร็จทีก็ได้นะ ถ้าใครมีบุญในเรื่องเหล่านี้ ต้องลองเช็คในดวงชะตาตัวเองดูนะคะ ว่ามีดาวเกี่ยวข้องกับโชคลาภอยู่ในเรือนเรือนนี้หรือเปล่า เรือนพันธุเนี่ยนะคะ หรือมีดาวการเงิน หรือมีดาวอะไรแบบเนี้ย เข้ามาอยู่ละ ดาวลาภะมาอยู่ที่นี่ไหมอะไรแบบนี้ลองดูนะคะ ความเป็นไปได้ก็มีสูงนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เราจะมาดูในส่วนของไพ่กันบ้างนะคะว่า ไพ่จะแนะนำอะไรเราเพิ่มเติมบ้างในเดือนนี้นะคะสำหรับดวงดาวก็ว่าไปแล้วนะคะอ่ะไพ่ใบแรกนะคะชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะได้ไพ่สองถ้วย ไพ่สองถ้วยก็บ่งบอกถึงเรื่องของความรักและการได้รับการสนับสนุนด้วยดีนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวเกี่ยวข้องมีพันธุเห็นไหมคะ Temperance การติดต่อสื่อสารญาติพี่น้องหรือการเปลี่ยนแปลงการเดินทางก็ได้นะคะ พันธุแปดถ้วย เห็นไหมคะผู้ชายคนนี้เดินไปเดินจากถ้วยไปในความมืด สิบถ้วยอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวคนในครอบครัวการเดินทางไปพบปะคนในครอบครัวหรือความรักนะคะอาจจะเป็นเหตุที่ด่วนๆกระทันหันที่เราจะได้เดินทางไปหาคนรักคู่รักครอบครัวญาติพี่น้องหรือว่าคนที่เราใกล้ชิดสนิทสนมนะคะที่มีความสมัครรักใคร่ต่อกันนี่แหละนะคะ ในเรื่องของไพ่ถ้วยเข้ามานะคะหรือ ไม่ว่าเราจะทำอะไรในช่วงเวลานี้นะคะจะมีคนคอยสนับสนุนเรานะคะมีโอกาสที่จะ ได้รับการสนับสนุนนะคะไพ่สิบถ้วยในตำแหน่งลาภะนะคะก็คือทำให้เรามีโอกาสที่จะได้รับ มันทำอะไรมันก็ง่ายเพราะมีคนช่วยเหลือนะคะในช่วงเวลานี้นะคะอ่ะเราดูตำแหน่งการเงินบ้างนะคะการเงินได้ไพ่เจ็ดเหรียญ ใครที่กำลังรอคอยเงินอยู่นะคะ มีโอกาสที่จะได้ไหมมีโอกาสที่จะได้นะคะมีเดอะซันเข้ามาในภพปุตตะก็อย่างที่บอกว่าบางคนบางท่านอาจจะมีโชคลาภได้นะคะเจ็ดเหรียญอยู่ในตำแหน่งการเงินนะคะ The Moon อยู่ในตำแหน่ง อ่า มี The Moon เข้ามาด้วยในตำแหน่งมรณะก็อาจจะเป็น มีอาจจะมีค่าใช้จ่ายมีการเปลี่ยนแปลงถ้าเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายจากการเดินทางไกลค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับคนอื่น เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวเกี่ยวข้องกับ บุตรบริวารเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้เพราะฉะนั้น ถ้าเรื่องการเงินก็ถือว่าจะต้องต้องดูต้องวางแผนให้ดีนะคะ มีทั้งโอกาสที่จะได้แล้วก็มีทั้งโอกาสที่จะเสียนะคะเดอะซันเข้ามาในตำแหน่งปุตตะมันก็บ่งบอกว่าเราอาจจะมีโชคมีเงินก้อนใหม่ๆ เข้ามาก็ได้หรือมีความรักหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมี Temperance เข้ามาในตำแหน่งสหัชชะก็บ่งว่ามีการเปลี่ยนแปลงอ่ะ บางทีอยู่ดีๆแล้วก็มีโอกาสที่เราจะต้อง เปลี่ยนแผนกระทันหันหรือคนที่เราติดต่อสื่อสารไว้ หรือตกลงกันไว้อะไรแบบนี้อยู่ๆก็มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมานะคะแต่ว่าไม่ว่าจะเปลี่ยนยังไงผลสรุปออกมาก็น่าจะสมหวังในที่สุดนะคะ ไพ่แปดถ้วยนะคะในตำแหน่งพันธุอ่ะบางคนก็ รู้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รู้จักจิตใจตัวเองว่าสิ่งใดที่คุณต้องการ สิ่งใดที่คุณควรจะทำในเวลานี้ หรือบางทีมันมีเหตุการณ์จำเป็นที่เราจะต้องไปค้นหาความจริงที่เราจะต้องไปทำให้ บ้านที่อยู่อาศัยหรือการงานหรือจิตใจเรามันสมบูรณ์ขึ้นน่ะ เราจะรู้ว่าอ่ะเวลานี้เราต้องการอะไร เวลานี้เราไม่ต้องการอะไรแบบนี้นะคะสำหรับไพ่แปดถ้วยหรือเราต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่จะมาเติมเต็มชีวิตจิตใจของเรานะคะ ให้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะ เราอาจจะแสวงหาสิ่งที่ ความรักที่เรารอคอยมานานแสนนานนะคะ เราอาจจะได้เจอ อ่ามันต้องได้เจออยู่แล้วแหละ เพราะว่า The Sun เข้ามา ถ้าเป็นรักใหม่นะคะ เขาก็จะมาเติมเต็มความรู้สึกให้กับเรา ความสุขความอิ่มเอมใจในเรื่องของความรักครอบครัวก็จะเกิดขึ้นนะคะ หรือ ใครที่ มีปัญหาในเรื่องของความรักที่จบความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะ ก็จะมีคนใหม่เข้ามานะคะ มีคนใหม่เข้ามาทำให้เรา อา อาจจะช่วยเราดึงเราออกจากความทุกข์ความเศร้าได้นะคะ ซึ่งบางทีเราอาจจะ คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ คิดถึงคนเก่าๆ คิดถึงความรู้สึกเดิมๆนะคะ ยังไม่สามารถมุฟออกมาจากตรงนี้ได้ แต่ว่าคนคนนี้ที่จะเข้ามาเนี่ยเหมือนมีแสงสว่างมาให้กับเรา ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะ เหมือนพระอาทิตย์ดวงโตดวงใหญ่เลยที่ฉายแสงมาทำให้เราแบบมีความกระตือรือร้นที่อยากจะออกจากเงามืดในเรื่องของความรักทันทีเลยนะคะ อ่ะแหละต่อไปนะคะ The Moon นะคะ The Moon ในตำแหน่งมรณะก็อย่างที่บอกว่าบางสิ่งบางอย่างมันยังมีเรื่องเก่าเรื่องแก่เรื่อง อ่าค้างคาใจเราอยู่ แต่ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงนะคะ จะมีคนเข้ามา เปลี่ยนแปลงเราทำให้เราเนี่ยรวบรวมความกล้าอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะนำตัวเองไปสู่ความสุขความสำเร็จได้ในอนาคต ซึ่งคุณจะทำได้นะคะ ควีนไม้เท้าในตำแหน่ง อ่า กัมมะนะคะ ก็บ่งบอกว่า คุณสามารถที่จะคิดบริหารทำหน้าที่ทำงาน ชีวิตบริหารชีวิตตัวเองให้เกิดความสุขความสมหวังได้ คุณคือคนเก่งนะ ดาว อังคารเนี่ยเป็นนักรบนักสู้นักไม่ถอย แล้วก็เป็นคนที่ ชอบการเปลี่ยนแปลงอะถึงไม่ชอบมันก็มีลักษณะของการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาแล้วทำให้เราเนี่ยปรับตัวได้ไว ข้อดีก็คือปรับตัวได้เร็วได้ไวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยควีนไม้เท้าเข้ามาในตำแหน่งกัมมะก็บ่งบอกว่าการบริหารจัดการที่ดีจะนำความสุขความสำเร็จมาให้นะคะ คุณจะออกจากจุดเดิมจุดเก่าที่มันทำให้คุณมีปัญหา คุณจะแก้ไขมันได้โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะ หนึ่งไม้เท้าเข้ามาในตำแหน่งอริจะทำให้เราได้มีโอกาสที่จะก่อเกิดความคิดใหม่ การเริ่มต้นใหม่จะเกิดขึ้นกับเรานะคะ สิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นพอเข้ามากับ The Sun เนี่ย มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จได้ในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความสุขภาพบ้างก็ระวังรักษาสุขภาพให้ดีนะคะ มีไพ่สิบดาบมาในเรือนวินาศนะคะ หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ญาติพี่น้องของเราที่เจ็บป่วยนะคะ หรือแม้กระทั่งตัวเราเองหรือคู่ครองของเราก็เป็นไปได้นะคะ เพราะไพ่ดาบขึ้นมาฟ้องอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็เอาละ ก็ดูแลรักษาเราอาจจะได้ต้องช่วยเหลือดูแลเขานะคะ <coughs> ในจุดที่ว่าความทุกข์ความเจ็บป่วยอะไรที่มันจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน อย่างด่วนๆอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อ่ะ เมื่อคุณ เมื่อมีควีนไม้เท้าในตำแหน่งกัมมะก็ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะบริหารมันได้นะคะ คุณจะทำมันได้นั่นแหละนะคะ เอาละค่ะสำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในเดือนนี้ก็ถือว่าพลังงานออกมาดีพอสมควรนะคะ มีไพ่เดอะซันเข้ามาในในสำรับไหนก็ตาม ในตำแหน่งไหนก็ตามก็ถือว่าดวงชะตานั้นได้รับการคุ้มครองนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น โดยเฉพาะอยู่ในภพปุตตะ ก็หมายถึงว่าคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้สิ่งใดที่คุณหวังสิ่งนั้นก็จะสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกัน ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของคุณนะคะ เอาละค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันมานะคะ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ส่วนท่านใดสนใจที่จะตรวจดวงชะตา ก็ฝาก ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้นะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ